สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ประจำปีการศึกษา 2564 นะครับ ในช่วงการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ในสัปดาห์นี้ครับ ชั่วโมง นี้นะครับ เวลานี้นะครับ ก็เป็นรายวิชาดนตรี นาฏศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก็คุณครูครับคุณครูชาญชัย คงชนะครับ กลับมา รับใช้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> หลังจากที่เราสอบกลางภาคเรียนประจำปีการศึกษาที่1/64 ไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเริ่มเรียนหนึ่งเรื่องครับสำหรับนักเรียนที่ ได้ชมคลิปนี้หรือ นักเรียนที่ ยังไม่ได้สอบ นะครับยังไม่ได้สอบกลางภาคนะครับ สามารถนะครับเข้าไปสอบกลางภาคได้นะครับ เป็นการสอบย้อนหลังนะครับนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เข้าไปสอบได้ที่ ห้องเรียนออนไลน์นะครับ ระดับชั้นม.2 นะครับห้องเรียนออนไลน์ที่ช่องทาง facebook.com นะครับ ดังนั้นรักษาสิทธิ์ตนเองด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปสอบนะครับ เพื่อที่จะมีคะแนนในช่องของคะแนนสอบกลางภาคเรียนนะครับ ในท้ายชั่วโมงนี้ครับ ก็จะมี กิจกรรมมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำ1กิจกรรมนะครับ ดังนั้นนักเรียนที่เข้าเรียนในชั่วโมงนี้ ก็อย่าลืมนะครับเข้าเรียนให้จบชั่วโมงนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีนะครับ เนื่องจากเรามีเวลาน้อยนะครับ และจะต้องอัปโหลดลงใน YouTube นะครับ ซึ่งมันจำกัดระยะเวลานะครับ ความยาว ดังนั้นขอใช้เวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ประมาณ 30 นาทีไม่เกินนี้ นะครับ ในการอธิบายขยายความ ในส่วนของวิชาดนตรีในหัวข้อที่ 4 หรือหน่วยการเรียนรู้ที่ขออภัยครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ เรื่องขององค์ประกอบดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็จะเป็นการ ศึกษาในตัวชี้วัด นะครับ ตัวชี้วัดในส่วนของการเปรียบเทียบการใช้องค์ประกอบดนตรีที่มาจากต่างวัฒนธรรมเหมือนชื่อหัวข้อเลยนะครับ ดังนั้นมาดูว่าวัฒนธรรมประเพณีค่านิยม นะครับ พื้นที่ปัจจัยต่างๆที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลง มีการแบ่งเป็นภาค นะครับ มีเอกลักษณ์ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีภูมิปัญญาของแต่ละ ภูมิภาคเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับมีจุดเด่นอย่างไรของแต่ละภาค นะครับซึ่งใน ที่นี้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูขอ อธิบายเป็น4ภาคด้วยกันนะครับอธิบายเป็น4ภาคด้วยกัน นะครับมาดูภาคที่1ก่อนจะไปเป็นภาคที่1ครับ วันนี้จะเรียนอะไรครับมาดูแผนผังนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านเป็นอย่างไรแตกต่างจากดนตรีไทยอย่างไรนะครับองค์ประกอบดนตรีพื้นบ้าน และมาดูเนี่ยฮะ วัฒนธรรม ประเพณีของภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับเพื่อความรวดเร็วขออนุญาตผ่านในหน้าหนึ่งฮะ บางคนสงสัยทำไมถึงเรียกว่า ดนตรีพื้นบ้าน นะ ดนตรีมีอยู่หลาย รูปแบบหลายอย่างด้วยกันนะครับนักเรียน ดนตรีเนี่ยมันมีหลายอย่างดังนั้นถ้าเราไม่จัดแบ่งพรรคแบ่งพวกให้มันก็จะสเปะสปะ ดังนั้น นะก็เลยมีการจัดแบ่งนะครับเป็นกลุ่มดนตรีนะฮะ กลุ่มดนตรีที่1เรียกว่ากลุ่มดนตรีไทย กลุ่มดนตรีที่2เรียกว่ากลุ่มดนตรีสากล และกลุ่มดนตรีที่3เรียกว่ากลุ่มดนตรีพื้นบ้านหรือดนตรีพื้นเมืองนะครับซึ่งได้อธิบายไว้ตั้งแต่ต้นชั่วโมง นะครับต้นภาคเรียนเลยนะครับตั้งแต่เราเริ่มเรียนอธิบายไว้แล้วนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูได้นะครับ มาดูกลุ่มที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับกลุ่มดนตรีพื้นบ้าน กลุ่มดนตรีพื้นบ้านเนี่ย ที่แบ่งที่แยกออกมาจากดนตรีเนี่ย นะครับเนื่องจากอะไรครับมีจุดสังเกตจาก เป็นดนตรีที่มัน อะไรครับใช้วัสดุในการทำ แบบบ้านๆใช้วัสดุท้องถิ่นใช้วัสดุพื้นบ้านเนี่ยในการทำหรือในการประกอบในการประดิษฐ์เครื่องดนตรีเขาเรียกดนตรีพื้นบ้าน ใช้ภูมิปัญญา ของคนในท้องถิ่นบวกกับวัสดุอุปกรณ์ นะครับบวกกับสิ่งแวดล้อมต่างๆของท้องถิ่นเนี่ย นำมา ผลิตนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรี และก็ใช้บรรเลงใน ภาคของภาคใครภาคมันนะครับ เพื่ออะไรครับ จุดประสงค์ของดนตรีพื้นบ้านมีอยู่จุดประสงค์เดียว จุดประสงค์ของดนตรีพื้นบ้านมีอยู่หนึ่งจุดก็คืออะไรฮะ เพื่อ ให้เกิดอะไรครับ ความสนุกสนานผ่อนคลายจากกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน เห็นไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายนะครับ เป็น เหรอขออภัยครับ เอ้ย ทดสอบ เป็นกิจกรรมที่ ใช้ผ่อนคลาย นะแต่ละภาคก็จะมีดนตรีเนี่ย ผ่อนคลาย เพื่อความผ่อนคลาย นะครับและอย่างไรครับสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนอันนี้คือวัตถุประสงค์ของมัน นะวัตถุประสงค์ของมัน มีหนึ่งเพื่อความผ่อนคลาย สอง เพื่อความสามัคคี ดนตรีพื้นบ้านมีเพียงเท่านี้นะครับ เราจะแบ่งออกเพื่อการศึกษาที่ชัดเจนออกเป็น4ภูมิภาคด้วยกันคือ1ภูมิภาคเหนือภูมิภาคกลางภูมิภาคใต้และภูมิภาคอีสาน แต่ละพื้นที่แต่ละบริบทก็มีปัจจัยที่แตกต่างกันไป มี ชีวิตความเป็นอยู่มีอาชีพ มี ภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน นะครับ นะดังนั้นจะมาศึกษาอยู่4ประเภทนะครับ4ด้วยกัน นะครับ อย่างที่1มาดูลักษณะก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูแต่ละภาคนะครับ4ภาค มาดูองค์ประกอบก่อน องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านมีอะไรบ้าง เหมือนกันกับดนตรีไทย เหมือนกันกับดนตรีสากล นะครับ มีอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับก็จะมีหลักๆก็คืออะไรครับมีจังหวะมีทำนองมีการประสานเสียงมีสีสันของเสียงและมีคีตลักษณ์ อันนี้ก็คือองค์ประกอบคำว่าองค์ประกอบเป็นอะไรครับองค์ประกอบก็คือส่วนลึกๆที่ประกอบกันแล้วเกิดเป็นเพลง ส่วนลึกๆที่ประกอบกันแล้วเกิดเป็นดนตรีนั่นเขาเรียกว่าองค์ประกอบ นะครับดังนั้นเมื่อนำจังหวะนำทำนองนำการประสานเสียงนำสีสันนำคีตลักษณ์มาประกอบกันแล้วก็จะคือวงดนตรีคือดนตรีพื้นบ้านนั่นเอง นะ จังหวะหมายถึงอะไร จังหวะหมายถึงสิ่งที่เคลื่อนที่ อย่างสม่ำเสมอครับเคลื่อนที่ไปอย่างสม่ำเสมอ นะทำนองก็คือเสียงสูงต่ำสูงสูงต่ำต่ำ การประสานเสียงก็คือการรวมเสียงหลายๆเสียงเข้าด้วยกัน สีสันของเสียงก็คือลีลาก็คือ ความสนุกสนาน คีตลักษณ์ก็คือรูปแบบของแต่ละท้องถิ่น รูปแบบของแต่ละท้องถิ่นนะครับมีทั้งหมด5อย่างด้วยกันนะครับประกอบเป็นองค์ประกอบดนตรีพื้นบ้าน นะครับ นะ ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านเป็นไงครับ ลักษณะ ของดนตรีพื้นบ้านจะเป็นไงครับเหมือนที่บอกว่ามันเป็นพื้นบ้านจากวัสดุ อะไรที่มันบ้านๆนั้นเขาเรียกดนตรีพื้นบ้าน ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านจะเป็นทำนองที่อะไรครับเรียบๆง่ายๆนะครับเป็นทำนองเพลงที่ง่าย คำร้องสั้นๆนะครับคำร้องจะสั้นทำนองเพลงจะสั้น นะครับร้องง่ายเล่นง่ายนะครับ นะมีจุดเด่นก็คือบอกถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่น นะครับร้องง่ายเล่นง่ายจุดเด่นก็คือมีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นลงไป นะครับ ภาษาเป็นไงครับภาษาก็เข้าใจง่าย ตรงไปตรงมาง่ายๆ เครื่องดนตรีล่ะเอกลักษณ์ของเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีก็ประดิษฐ์มาจากวัสดุ อะไรฮะ วัสดุ ที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเองนะครับวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่น นะ อะไรอีกฮะจังหวะก็สั้นๆนะจังหวะง่ายๆสั้นๆชัดเจน นะครับ โอเคนะต่อไปครับ องค์ประกอบของดนตรีในวัฒนธรรมไทย ที่ครูจะบอกที่ครูจะกล่าวเนี่ย4ภาคด้วยกันเนี่ย นะครับ มาดูก่อนวัฒนธรรมไทย องค์ประกอบพูดไปแล้วนะวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างไรบางคนไม่รู้จักวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ทำให้มันเจริญงอกงามครับ นะสืบทอดกันมาและมีความเจริญงอกงาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่ มันมีก็คือมันมีการถ่ายทอดและก็สืบทอด กันต่อมานะครับ <coughs> มีอะไรบ้างครับวัฒนธรรมไทยที่เด่นๆครับวัฒนธรรมของการไหว้นี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคนไทยยิ้มไหว้ทักทาย นะครับคนไทยยิ้มไหว้ทักทาย อาหาร นะครับ อาหารก็เป็น ขึ้นชื่อเป็นวัฒนธรรมของไทย นะฮะวัฒนธรรมของไทยก็มีอยู่หลายภาคที่คุณจะกล่าวดังต่อไปนี้ครับ มาดูวัฒนธรรมของแต่ละภาคด้วยกันนะครับ ภาคเหนือ ภาคเหนือเป็นไงครับ ภาคเหนือเป็นภาคที่อยู่ ติดภูเขา ลำเนาไพร เป็นภาคที่อยู่ด้านบน นะครับ ของประเทศเรานะของด้ามขวานของเรา นะครับ ลักษณะของ จังหวะเป็นไงครับ ลักษณะของจังหวะดนตรีในภาคเหนือจะมีความอะไรครับ ความเนิบช้าความอ่อนหวาน นะครับ ความเนิบช้าการอ่อนหวาน หรือบางครั้งก็จะมีอะไรครับจังหวะคึกคักฮึกเหิมเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติการแสดงของภาคเหนือมีการแสดงอะไรบ้างครับมีการแสดงกลองแอล นะครับการฟ้อนเล็บ นะครับนะอันนี้คือการแสดงของภาคเหนือ ทำนองของภาคเหนือเป็นไงครับทำนองก็จะเป็น เรื่อยๆช้าๆนะครับเนิบๆรู้สึกผ่อนคลายนะครับรู้สึกผ่อนคลาย นะ ส่วนภาษาการประสานเสียงจะใช้อะไรครับจะใช้ เป็น ภาษาของภาคตนเองนะครับ จะใช้เป็นภาษาของภาคตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะ อันนี้ก็คือ ดนตรีของภาคเหนือ นะครับ ดนตรีของภาคเหนือต่อไปครับดนตรีของภาค ดูยังไม่จบครับ สีสันของเพลงก็เป็นเพลงช้าเหมือนกันช้าไพเราะนะครับ คีตลักษณ์ นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลนะครับ มาดูเครื่องดนตรีนะครับ ย้อนไปนิดหนึ่งครับ วัฒนธรรมของภาค ย้อนไม่ได้ วัฒนธรรมของภาคเหนือนะครับเป็นยังไงครับ จะมีการบรรเลงกลองแอลเห็นไหมครับนะมียกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะครับ กลองแอลนะครับกลองมองซึง เห็นไหมครับมันก็จะมีความสนุกสนานนะครับ เครื่องดนตรีส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ เครื่องตีนะครับเครื่องตีนะครับ ต่อไปวัฒนธรรมของภาคกลาง องค์ประกอบของดนตรีภาคกลางครับจะมี จังหวะที่สนุกสนานครับ จังหวะค่อนข้างจะสนุกสนานรู้สึกผ่อนคลายรื่นเริงยกตัวอย่างเช่นวงกลองยาว วงกลองยาวนะฮะหรือการบรรเลงวงปี่พาทย์ต่างๆกันแล้วกันนะครับหรือการบรรเลงวงปี่พาทย์นะครับซึ่งเราเรียนมา แล้วนะครับนะวงปี่พาทย์ตั้งแต่ม.1 นะ สองทำนองของภาคกลางเป็นไงครับ ทำนองจะมีทำนองที่หลากหลายเนื่องจากอะไรครับเป็นการผสมผสานวัฒนธรรม ของราชและของหลวงมีทั้งราษฎรและก็ หลวง นะ หรือราชวังนั่นเองนะครับหรือเมืองหลวงนั่นเอง นะทำนองผสมผสานกันนะครับการประสานเสียงจะมีความกลมกลืนนะครับนะกลมกลืน สีสันของเสียงจะมีเสียงเอื้อนมีการเอื้อนมีการเอื้อนอย่างชัดเจนนะครับ มีการเอื้อนอย่างชัดเจนคีตลักษณ์ของคนภาคกลางเป็นไงครับ มันมีความหลากหลายนะครับมีความหลากหลายคีตลักษณ์มีความหลากหลายครับส่วนใหญ่นะครับเน้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นกลองกลองยาวนะจะนิยมบรรเลงอยู่ในภาคกลาง เห็นไหมครับจะใช้ นักดนตรีนะครับบรรเลงอย่างสนุกสนานครับ วงปี่พาทย์นะครับวงปี่พาทย์จะเป็นวงปี่พาทย์วงอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็จะนิยมบรรเลงอยู่ในภาคกลางนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นไงครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็เลยแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่1เป็นกลุ่มวัฒนธรรมเพลงโคราชกลุ่มที่2วัฒนธรรมกันตรึมและกลุ่มที่3กลุ่มวัฒนธรรมหมอลำกลุ่มวัฒนธรรมโคราชเช่นเพลงอะไรครับ เพลงโคราชเพลงอีแซวเห็นไหมครับที่เขาร้องกัน นะฮะ วัฒนธรรมกันตรึมเช่น วงกันตรึมวงเจรียง นะแถวภาคจังหวัด บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ นะครับ ต่อไปวัฒนธรรมของหมอลำเช่นโปงลางแคนนะครับเป็น วงดนตรีที่อยู่ในภาคอีสานตอนเหนือนั่นเองนะครับซึ่งมีลักษณะนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ <coughs> จังหวะของวงดนตรีภาคเหนือ ขออภัยครับจังหวะของวงดนตรีภาคอีสานเป็นไงครับ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวะส่วนใหญ่จะมีความสนุกสนานนะครับคึกคัก นะมีความสนุกสนานคึกคัก เพลิดเพลินมีความสุขเนี่ยจังหวะดนตรีนะครับจังหวะค่อนข้างจะสนุกสนานเร็ว ทำนองจะมีทำนองเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อนทำนองจะง่ายๆ การประสานเสียงภาษาที่ใช้จะเป็นภาษาพื้นบ้านเป็นส่วนใหญ่ นะครับจะใช้ภาษาพื้นบ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับ <coughs> ในส่วนของสีสันของเสียง นะครับก็จะใช้ภาษาถิ่นนั่นเองนะครับภาษาถิ่นมันก็เลยเกิดสีสันที่ สนุกสนานนะครับ คีตลักษณ์ บ่งบอกถึงความเร็วสนุกสนานนะครับยกตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมของหมอลำวัฒนธรรมหมอลำเช่นวงโปงลางเห็นไหมครับวงโปงลางก็จะประกอบไปด้วยดนตรีหลายๆอย่างนะฮะ วงโปงลางนะครับ ต่อไปอะไรครับกันตรึม กันตรึม กันตรึมก็เป็นวัฒนธรรมที่อยู่ภาคอีสานตอนใต้นะครับอันนี้อีสานตอนเหนือนะครับหมอลำ กันตรึมเป็นอีสานตอนใต้ นะครับ ส่วนโคราชก็จะเป็นเพลงโคราชเรียกว่าเพลงโคราชนะครับ อันนั้นคือภาคอีสานนะครับต่อไปอันที่4ครับ เป็นภาคใต้ ลักษณะองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้เป็นไงครับ บริบทของคนภาคใต้ก็เหมือนที่คุณครูได้กล่าวไว้ เป็นบริบทที่มี ปัจจัย สิ่งแวดล้อมก็คืออยู่ติดทะเลนะครับมีอาชีพประมงเป็นส่วนใหญ่นะครับปลูกผลไม้ นะครับก็ จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับจังหวะในทางของภาคใต้จะมีความสนุกสนานนะครับคึกคัก ฮึกเหิมตื่นเต้น นะครับ ส่วนใหญ่เครื่องตีที่ใช้บรรเลงก็คือเป็นเครื่องตีเป็นหลัก ก็เลยต้องมีจังหวะที่สนุกสนานนะครับ สองทำนองจะมีเสียงสูงต่ำนะครับสูงต่ำของเสียงนะครับ สูงต่ำต่อไปการประสานเสียงภาษา นะครับการประสานเสียงก็ กลมกลืนนะครับกลมกลืนสีสันของเสียงเป็นภาษาอะไรครับภาษามาลายูนะครับบวกกับภาษาใต้ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาษาของวัฒนธรรมของตนเองนะฮะ มาดูตัวอย่างของภาคใต้วงดนตรีของภาคใต้นะเช่นวง รองแงงเห็นไหมครับ เนี่ยวงรองแงงเป็นเครื่องตีของภาคใต้ วงหนังตะลุงหรือโนราชาตรีนะครับก็จะเป็นเครื่องตีของภาคใต้นะฮะลักษณะรูป จะมีกลองชาตรีนะครับมีของคู่ อันนี้การเชิดหนังใหญ่นะครับหนังใหญ่ หนังตะลุงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบของดนตรีแต่ละวัฒนธรรม นะการบ้านนะครับให้นักเรียนทำแผนผัง นะครับ นะจากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน ลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน นะองค์ประกอบของดนตรีแต่ละ ภาคของไทย นะครับในหัวข้อที่หน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับที่กล่าวมานะครับอาจจะไม่ ละเอียดหมดนะครับแต่ก็ ให้ได้ศึกษาเบื้องต้น นะครับหากนักเรียนคนใดนะครับต้องการที่จะศึกษาให้ลึกซึ้งขึ้น นะครับก็ต้องเจาะลึกมาทาง ด้านดนตรีนะครับซึ่งถ้าจะให้เจาะลึกทีละเรื่องนะครับคงต้องใช้เวลานานนะครับคงต้องใช้เวลานาน ดังนั้นเราก็ศึกษาเฉพาะเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ ได้รับทราบได้รู้ นะในส่วนของ องค์ประกอบดนตรีของแต่ละวัฒนธรรมคร่าวๆ นะครับเพื่อเป็น จุดเริ่มต้นนะครับและนำไปต่อยอดในโอกาสต่อๆไปได้ นะครับการบ้านนะครับสักครู่ที่ครูบอกนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแผนผัง นะวงดนตรีพื้นบ้านของแต่ละภาคโดยต้องมีข้อมูลต่อไปนี้นะครับ ขึ้นหัวข้อ 1นะครับชื่อภาค นะชื่อภาคเหนือมีอะไรบ้าง ภาคเหนือต้องประกอบไปด้วยชื่อวงดนตรี ชื่อบทเพลงชื่อเครื่องดนตรี นะครับ ต่อไปภาคกลาง นะ ในหนึ่งภาคจะต้องประกอบไปด้วยคำถาม4คำถามนี้นะฮะ ชื่อหนึ่งภาคเหนือ สมมติเอาภาคเหนือก่อน ก็จะเป็นชื่อภาคเหนือ วงดนตรีภาคเหนืออะไรบ้างต่อมาวงดนตรีชื่อบทเพลงภาคเหนืออะไรบ้างต่อมาชื่อเครื่องดนตรีภาคเหนือมีอะไรบ้างตอบมานะครับสมมติเป็นภาคใต้ ก็เป็นชื่อภาคใต้ ประกอบไปด้วย วงดนตรี ภาคใต้อะไรบ้าง ชื่อบทเพลงในวงดนตรีมีอะไรบ้างชื่อเครื่องดนตรีอะไรบ้าง เป็นลักษณะของ mind mapping นะครับหรือว่าแผนผังนะครับแผนผังความคิดแบ่งออกเป็น4นะครับแบ่งออกเป็น4มุมนะครับนะแบ่งออกเป็น4มุมนะครับ4มุม4มุมด้วยกัน4อย่าง โอเคนะ อันนี้ก็คือฝากนิดนึงนะครับเป็นการบ้านในเนื้อหาในส่วนของดนตรีวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมพื้นบ้าน นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับนักเรียนสามารถสอบถามครูได้นะครับมาทางเฟซในช่องทาง Facebook หรือ LINE นะครับหรือในกลุ่มเรียนออนไลน์ของพวกเราที่เราใช้เรียนใช้สอบ <coughs> ก็ขอให้ ผ่านนะครับ ผ่านในรายวิชานี้ และก็วิชาอื่นๆนะครับที่นักเรียนได้ตั้งใจนะครับแล้วก็เข้าเช็คชื่อเข้าเรียนตรงต่อเวลานะครับขอให้มีความสุขในการเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ ก็คุณครูก็ใช้เวลาไม่มากนะครับขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ในการ อัดวิดีโอแล้วก็ให้นักเรียนได้ศึกษาเป็นลำดับต่อไปครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับอย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะครับวิธีการส่งก็ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวคุณครูจะโพสต์นะครับนะลงในกลุ่มแล้วนักเรียนก็แสดงความคิดเห็นแสดงคอมเมนต์ตอบคำถามนะครับเป็น กระดาษถ่ายรูปนะถ่ายรูปงานที่เรียนทำนะครับแล้วก็ส่งมาที่คุณครูได้เลย นะครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ